เมื่อได้รับโอกาสที่จะเปลี่ยนชีวิต เปลี่ยนสถานะ ในมือกำใบบริสุทธิ์ ก้าวข้ามขอบประตูเรือนจำ พบเจอกับรอยยิ้ม เสียงหัวเราะ และน้ำตาของความยินดี ทว่าในมุมหนึ่งของจิตใจ กลับครุ่นคิด เคลือบแคลง กังวลใจ ถึงวันพรุ่งที่จะมาถึง ผู้คนในสังคมต่างตั้งความหวังให้ผู้พ้นโทษพบกับโลกใบใหม่ อนาคตที่สดใส หากแต่ในโลกของความเป็นจริง ทุกสิ่งที่เผชิญ มิได้สวยหรูเหมือนดังตั้งใจ ประเทศไทยมีเรื่องตลกร้าย คือ ลูกหลานเราติดคุก ไปรับได้ถึงประตูคุก พาไปเลี้ยงรับขวัญ ก่อนเข้าไปนอนมุ้งเดียวกับเราได้ แต่ลูกหลานคนอื่นที่ออกจากคุก สังคมไม่ยอมรับ เป็นบุคคลน่ารังเกียจ น่าขยักแขยง ในขณะที่ผู้พ้นโทษต้องการหลุดพ้นจากภาพคนขี้คุกขี้ตาราง ทว่าแสงไฟจากการติดตามทุกดวงยังคงส่องไปที่เขานั้น มันก็ไม่ต่างจากการตอกย้ำหรือประกาศอย่างเป็นการถาวรที่จะไม่ให้เขากลับเป็นคนดีได้ ทำให้เขาหางานยากไปอีกเป็นร้อยเท่าพันทวี
ครอบครัวนี้ พ่อแม่นี้ให้อภัยเราเสมอ ก็ยังไปมาเยี่ยมไปมาหาสู่เสมอ แต่สังคมภายนอกสิ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะมองเรายังไง เราจะทำมาหากินได้เหมือนเดิมไหม
เป็นผู้ช่วยพยาบาลอยู่ค่ะที่โรงพยาบาล อือฮึก็ตอนที่ไปสมัครก็ไม่ได้แจ้งประวัติอะไรเลย อือฮึเพราะว่าพอถ้าแจ้งไปก็ไม่รู้ว่าเขาจะรับได้ไหมหรือว่าอะไรไหม อือฮึ ก็ใบบริสุทธิ์ จากที่ถามคนที่ออกมาแล้วเนี่ยก็เหมือนเป็นกระดาษใบหนึ่ง อืมเพราะว่าประวัติอะไรของเรายังอยู่ในในที่กรมอยู่อย่างเงี้ยค่ะเราก็ถ้าเกิดไปสมัครงานที่ไหนเนี่ยถ้าเกิดเขาเช็คจริงๆอ่ะเราก็ยังขึ้นอยู่ว่าเออเคยต้องโทษคดีอะไรอย่างงี้มา ประวัติเราก็ยังไม่บริสุทธิ์เหมือนกัน อือฮึ ก็ถ้าเป็นไปได้ก็คืออยากให้แบบออกมาปุ๊บใบบริสุทธิ์มาประวัติก็ลบทิ้งไปด้วย
เออหนูก็เรียนนวดมาประมาณ หกสิบ ชั่วโมงอะค่ะ หกสิบถึงหนึ่งร้อย ชั่วโมง แล้วก็คาดหวังไว้ว่าจะเอาออกไปใช้โดยการเลี้ยงครอบครัวทำมาหากินสุจริตนะคะ แต่ว่ามีพรบนี้ออกมา ไม่รู้ว่ามีพรบประกอบสถานประกอบการเพื่อสุขภาพมาก่อนค่ะ เพราะว่า ไม่เคยรู้มันมันจะต้องพ้นโทษไปไม่ต่ำกว่า หนึ่งปีถึงจะทำได้ พอรู้แล้วก็แย่ค่ะ ไม่รู้ว่าอนาคตข้างหน้าจะทำยังไง อีกตั้งหนึ่งปีอะค่ะ
กับผมอยู่ที่นี่ผมได้เรียนศึก หลักสูตรอุดมศึกษาสาขานิติศาสตร์มสธครับได้จบ เรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งในใจและความหวังลึกๆนั้นผมก็หวังว่าจะนำวิชาความรู้เหล่านี้ ไปใช้ประกอบอาชีพต่างๆเช่น ข้าราชการอย่างตำรวจหรือ ข้าราชการการเมืองต่างๆแต่ในทางความเป็นจริงแล้วมันถูกจำกัดโดยข้อกฎหมาย ที่บังคับไว้อย่างชัดเจนว่าผู้ที่เคยต้องคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุก แล้วจะไม่สามารถ ประกอบในวิชาชีพ นั้นๆ นะครับทำให้เป็นโอกาสสำหรับคนที่มีความพยายามตั้งใจที่จะเรียนแล้วก็ กลับตัวเป็นคนดี เพื่อ ที่จะเป็นทรัพยากรของชาติต่อไปนะครับ
สังคมให้โอกาสแล้วหรือ หากยังกำหนดคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามในการเข้าทำงาน ว่าต้องไม่เคยต้องโทษจำคุกหรือต้องคำพิพากษา หาก ยังไม่มีการลบประวัติอาชญากรจนวันตาย การหางานสำหรับผู้พ้นโทษจึงเรียกว่ายากถึงยากที่สุด การจะเป็นเจ้าของกิจการหรือประกอบสัมมาอาชีพใดที่ร่ำเรียนมาจากในโลกหลังกำแพง หากปราศจากซึ่งเงินทุนหมดโอกาสเข้าถึงแหล่งเงินทุน ก็อาจต้องไปกู้หนี้ยืมสิน แล้วชักหน้าไม่ถึงหลัง เพื่อนที่เห็นอกเห็นใจนั้นก็มีอยู่เพียงเพื่อนผู้พ้นโทษด้วยกัน สุดท้ายเขาก็ไม่สามารถก้าวพ้นวงจรอุบาท มีเปอร์เซ็นต์เสี่ยงสูงที่จะกลับไปย่ำซ้ำรอยเก่า
สวัสดีค่ะ หนูสุภัตตาค่ะ ตอนนี้หนูออกมาแล้ว ขอพระทัยพระองค์พา ขอบคุณศาลที่พิจารณาคดีให้หนูใหม่ ทำให้หนูได้ออกมาอยู่กับแม่กับลูกได้เร็วขึ้น
การที่สุภัตตาได้พ้นโทษเร็วขึ้นนั้น อันเนื่องมาจากศาลยุติธรรม โดยท่านวีรพลตั้งสุวรรณ ประธานศาลฎีกา ได้นำร่องในการแก้ไขพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษ ฉบับที่ หก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ทำให้การลงโทษผู้กระทำความผิดมีความเหมาะสมยิ่งขึ้น ส่งผลให้มีการส่งคนเข้าสู่เรือนจำลดน้อยลง รวมทั้งการไม่ต้องถูกจองจำนานเกินไปจนหมดศักยภาพในการประกอบอาชีพสุจริตเมื่อพ้นโทษ สำหรับผู้เกี่ยวข้องระดับล่าง ที่ไม่ใช่ตัวการสำคัญ หรือผู้ค้ารายใหญ่ในตลาดยาเสพติด
ตอนนี้หนูยังไม่ค่อยกล้าไปไหนไกล กลัวคนมองด้วยสายตารังเกียจ กลัวคนไม่เข้าใจหนูค่ะ และเมื่อสองสามวันที่ผ่านมาตำรวจขับรถผ่านหน้าบ้าน แล้วก็หัวเราะใส่หนู ไม่รู้ทำไม กลัวค่ะ กลัวโดนแกล้ง
ถึงเวลาแล้วหรือยัง ที่เราจะลดอคติ ลดความเกลียดกลัว เลิกตีตราผู้กระทำผิดว่าเป็นคนชายขอบที่ต้องเอาออก หรือผลักไสให้ห่างไกลจากสังคม วันนี้ประตูเปิดแล้ว ท่านเปิดใจแล้วหรือยัง